สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องควบคุมเปิดปิดหน้าต่างอัตโนมัติ โดยใช้รีโมทคอนโทรลในการสั่งงานควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno นะครับ ATmega 328P นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับซึ่งตัวระบบควบคุมทั้งหมดนะฮะก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS สีดำอย่างดีครับเพื่อความคงทนในการใช้งานครับโดยผู้ใช้งานสามารถที่จะนำตัวกล่องควบคุมตัวนี้นะครับไปติดตั้งไม่ว่าจะเป็นการควบคุมผ้าม่านหรือหน้าต่างบานเกล็ดหน้าต่างบานเลื่อนก็สามารถที่จะนะครับใช้ตัวเครื่องตัวนี้ไว้สำหรับในการควบคุมผ่านรีโมทได้นั่นเองครับส่วนรีโมทที่เราใช้นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะมีหลายปุ่มครับแต่เราสามารถที่จะใช้เพียงแค่ 2 ปุ่มบนตัวนี้นะครับไว้สำหรับในการเลือกที่จะเปิดปิดหน้าต่างได้นั่นเองนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากที่จะ เดินเข้าไปปิดหน้าต่างหน้าต่างอาจจะมีจำนวนมากหรือว่าอยู่ไกลเกินไปซึ่งเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้นะครับอยู่ภายในบ้านหรือผู้ใช้งานให้สามารถที่จะทำการเปิดปิดหน้าต่างอัตโนมัติในระยะที่ค่อนข้างไกลโดยใช้ตัวรีโมทคอนโทรลเพียงอันเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งตัว Arduino ของเรานะก็จะทำการ interface กับตัวรีเลย์ขนาด2 Channel นะครับหรือว่า1 Channel 2 ตัวเพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการหมุนของมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อทำหน้าที่ในการเปิดปิดหน้าต่างนั่นเองนะฮะซึ่งตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น DC Relay ครับมีหน้าสัมผัสไม่เกิน 10 แอมป์ฉะนั้นจึงสามารถที่จะใช้มอเตอร์ในขนาดที่ใหญ่ในนะครับที่กระแสไม่เกิน 10 แอมป์ได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นครับตัวบาร์รับรีโมทหรือว่าบาร์รับอินฟราเรดนะก็จะอยู่ทางด้านหน้ากล่องของตัวเครื่องครับทางเราเลือกใช้กล่องเป็นกล่องสีดำนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามความเคร่งขลังนะครับในการใช้งานนั่นเองและก็ลดการกวนสัญญาณของตัวรีโมทด้วยเนื่องจากว่าตัวกล่องพลาสติกสีดำจะทำการดูดกลืนแสงสว่างได้ดีก็สามารถที่จะทำให้ตัวรีโมทนั้นสามารถที่จะควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับเราต้องทำการติดตั้งตัว limit switch ตัวนี้นะครับ เพื่อไว้สำหรับในการจำกัดการเคลื่อนที่ของหน้าต่างครับก็คือโดยการเปิดติดเอาไว้สำหรับในกรณีที่เป็นหน้าต่างบานเลื่อนก็ติดไว้ด้านซ้ายด้านขวาเพื่อทำหน้าที่ในการหยุดหน้าต่างเมื่อเปิดสุดหรือปิดหน้าต่างหรือว่าหยุดหมุนมอเตอร์เมื่อหน้าต่างปิดสุดนั่นเองครับและสำหรับตัว power supply ของเรานะก็จะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับกระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์ขึ้นอยู่กับขนาดมอเตอร์ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามอเตอร์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้กระแสที่มันเยอะขึ้นให้สัมพันธ์กับตัวมอเตอร์ด้วยนั่นเองครับแต่ในที่นี้เราใช้ DC เกียร์มอเตอร์นะขนาดกลางไม่ใหญ่มากก็ใช้ประมาณ 5 แอมป์ก็พอแล้วนะครับโดยเราจะทำการเสียบเข้าสู่นะครับข้างกล่องของเราจะมีแจ็คอะแดปเตอร์สีดำโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับ 12 โวลต์ห้ามสลับกันเด็ดขาดนั่นเองกระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์ครับเมื่อเรานะครับเซตในส่วนตัว power supply ไว้เรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการ จ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราก็จะเห็นอะแดปเตอร์ของเราติดไฟติดแล้วนั่นเองครับ และในที่นี้นะครับเราก็สามารถจะทำการสั่งงานได้เลยนะครับ ในกรณีสภาวะปกติถ้าเกิดว่าเรายังไม่สั่งงานมอเตอร์มันก็จะไม่หมุนถูกไหมฮะฉะนั้นครับเราลองกดนะครับ ทั้งส่วนนี้ก็จะเป็นเปิดหน้าต่างครับ มอเตอร์นะฮะก็จะหมุน จนกว่านะครับตัวหน้าต่างนั้นจะไปดันกับตัว limit switch เมื่อหน้าต่างไปดันกับ limit switch ก็จะทำให้มอเตอร์นั้นหยุดหมุน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหน้าต่างนั้นหมุนเกินหรือว่าดันเกินนั่นเองจะทำให้เกิดความเสียหายกับหน้าต่างได้นั่นเองครับ เมื่อกี้ด้านเปิดเราลองดูด้านปิดครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการปิดหน้าต่างจนกว่าหน้าต่างจะไปดันกับตัว limit sensor ครับ นะครับ เมื่อดัน limit sensor เรียบร้อยมอเตอร์ของเราก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัตินั่นเองครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าต่างมันเกิดการเคลื่อนที่ที่เกิน limit ของมันก็จะทำให้หน้าต่างเกิดความเสียหายได้ ฉะนั้นเราจึงต้องทำการใส่ในส่วนตัว limit switch ซึ่งเป็นนะครับ limit switch ของเราเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าต่างมันหมุนเกินหรือว่าดันนะครับเกินกรอบหน้าต่างเพื่อป้องกันความเสียหายนั่นเองครับลองดูอีกทีครับ ถ้าไม่ถูกของมันมันจะไม่หยุดนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องกดค้างก็ได้ครับ กดแค่ทีเดียวก็ได้นะครับ นี่เปิดนะครับ ลองดูอีกทีครับ เปิดครับ จนกว่าหน้าต่างจะไปดันกับตัว limit switch ครับ มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับ ปิดหน้าต่างครับ ไปดันกับหน้าตัว limit switch ก็จะหยุดเองอัตโนมัตินั่นเองครับ ครับผมนี่คือการนะครับระบบควบคุมนะครับหน้าต่างเปิดปิดอัตโนมัติสามารถใช้ได้ทั้งบานเกล็ดผ้าม่านหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่คุ้มค่า และอำนวยความสะดวกให้กับนะครับสมาร์ทโฮมได้ดีเป็นอย่างยิ่ง โดยการควบคุม การเปิดปิดหน้าต่างผ้าม่าน หรือแม้กระทั่งบานเกล็ดผ่านรีโมทควบคุมระยะไกลนั่นเองครับครับผมขอจบการนำเสนอครับ ระบบควบคุมเปิดปิดหน้าต่างอัตโนมัติโดยใช้รีโมทคอนโทรลระยะไกล ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ